สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้ครับเนาะ ทางเพิ่นนั่นฝ่ายศิลปินหมอลงหมอลำเพิ่นก็พากันฝึก พากันซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นเพิ่นถ่ายกันอยู่พี่น้อง ก็ถ่ายอยู่นะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้ไม่ฉาก แต่ก็พอถ่ายได้อยู่ ก็พอดีครับผู้หนึ่ง ผมก็ฮู้จักกับเพิ่นมาดนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่เคยถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากคบผมบ่ เลยอย่างคือฮู้จักกันมาดนอันนี้หลายปีแล้วเนาะ บาดนี้ก็มีโอกาสพี่น้อง มื้อนี้เพิ่งมีโอกาสดีๆ อะเหรอ ครับพี่น้อง ก็ไหนๆ ก็มีโอกาสก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วก็อ่ะ เพิ่นบ่ค่อย โอ้ย แต่ก่อนผ่านๆ พี่น้อง บ่ค่อยได้นั่นดอก ตอนบ่าวตุ้ยเปิดใหม่ แต่คุมื้อนี้บ่มีโอกาสได้คุยกับเพิ่นจักเทื่อ มื้อนี้ครับ เพิ่งมาเห็นตัวเป็นๆ จังๆ กันครับพี่น้อง เป็นไปไผบ่ได้ครับ นอกจาก สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับ ไอ้ใหญ่ครับ ไอ้ใหญ่ครับ ก็เปียกก็คือน้องชายผมเลยแหละครับ น้องชายผมแหละเนาะ ปีนี้เป็นจังไดครับ กะยังสังกัด
สาวน้อยคือเก่าครับ
สังกัดสาวน้อยเฮาคือเก่าเนาะ ช่วงตอนปิดวงเจ้าไปอยู่ไส
ปิดวงไปหาแม่ครับ
เออ ปกติเจ้าอยู่อั่น
โอ้ บ้าน แต่กี้ก็อยู่หลายอยู่ครับ
บ่ บ้านว่าเจ้าไปหาแม่ บ้านเกิดเจ้าอยู่ไสนะ เจ้าปกตินะ
อุบลครับ
เจ้าอุบลเนาะ
แม่นครับ
อำเภอ
ม่วง 30 ครับ
อำเภอม่วงอีกแล้ว
หม่องเฮาเคยไปเล่นล่ะ
วัด วัดน่ะบ่
ว่าฝนตกค่ำเฮาอ่ะ
บ่ เอาอีหลีบ่
แม่น
อ๋อ เจ้าจะเมือบ้านเมือหาแม่ แล้วเจ้ากลับมาบ้านแพงตอนช่วงไหน
โอ้ มาหลายมื้อแล้วครับ แต่เพิ่นนัดซ้อมตลกไปแล้ว
ก็อยู่กับแม่ปีเฮาน่ะบ่ คือเก่าเนาะ แม่ปี ปีนี้ก็สังกัดสาวน้อยเฮาคือเก่า
แม่นครับ
ข้อยเห็นเจ้าแวบๆ อัน ข้อยได้ถ่ายเจ้า เจ้าช่วงหนึ่งมาถ่ายมิวสิกให้บอสนำบ่
แม่นครับ ว่านี่ถ่ายมิวสิกเบิดมื้อเบิดเว็นครับ
เป็นจังได๋ เมื่อยบ่
สุดยอดครับ ทั้งเอาอยู่หั่นล่ะ เอาอยู่หั่น เรียนอยู่หั่น
เดี๋ยวพี่น้องผมสิท้าวความกันเด้อ ไอ้ใหญ่เป็นตาย้านเฮานี่ เพิ่นถ่ายมิวสิก บอกไง หลายหลายของหลายคนเนาะ
ครับ หลายคน
เป็นเบื้องหลังผู้หนึ่งแล้ว
แม่นครับ
ที่แบบว่า หุ้ยหลาย ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยบ่ แรกๆ เนาะ
บุกเบิกครับ รุ่นบุกเบิก
ตั้งแต่เพลงพ่อแหลมเนาะ
แรกๆ กับยายเบิร์ด พร้อมกันกับยายเบิร์ด
เนาะ
แม่นครับ
ปีนี้เพิ่นสังกัดคือเก่า วันนี้เพิ่นมาอยู่กับแม่ปี แล้วมื้อนี้เจ้ามีบทนำเขาเจ้าบ่
ออกกับพ่อแหลมครับ
ก็สไตล์แบบคล้ายๆ คือเก่าบ่ที่ผ่านมา แบบว่า
แม่นครับผม
แบบเสริมตลกแน่ ปีกายนี่จะรับบทเป็นเทวดาเนาะ ปีกายนี่แหม
ปีกายเป็นอันนั้น
เทวดา
เล่นเป็น
เปลี่ยนเรื่อยๆ
เปลี่ยนเรื่อยๆ ครับ
เป็นไง ยังไหวเหมือนเดิม
ไปสู้ๆ เหมือนเดิมครับ สู้
กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
ฮะ
เจ้ากินข้าวไป
ท้องเสียอยู่นี่
เอาเป็นหยัง
ท้อง มันเป็นข้างใน
บ่
เคยเป็นกระเพาะ
กระเพาะบ่
แม่น
กินข้าวบ่ตรงเวลาบ่หรือว่าจังได อาหารเป็นพิษ
มันเคยเป็น
บ่
เคยเป็นแต่
อ๋อเคยเป็น
เคยเป็นแต่
มันทรมานอย่างไร มันทรมานอย่างไรจะว่าบ่ท้อได
แสบ แบบว่ามันสิมา คืออยากมามันก็มานะ
แม่นบ่เอา มาสร้างว่า
มันแสบอยู่ข้างในบ่ฮู้ว่า
มันบ่บอกเจ้าเลยติว่าสิมายามใด
มันบ่บอกเลย คือสิเจ็บมันก็เจ็บมาเองแต่ว่ามันก็คราวเดียว
ครับ
แสบเป็น คือจั่งเราเจ็บท้องธรรมดา
ครับผมผู้ใดไปรับจะมานี่
มาเองครับ
เพิ่นมาส่ง ก็บ่ไกลเนาะบ่ไกลกัน
ขี่รถรัฐบาล
ถ้ามีโอกาสจักมื้อข่อยก่อนสิเปิดฤดูกาลข่อยไปเล่นนำเจ้าได้บ่จักมื้อ
ไปตัวไปเล่นตัวต้อนรับเสมอ
ไปหาได้บ่เนาะแม่ปีกูจักกับเพิ่นอยู่แม่ปีก็ดีคือเก่า
ต้อนรับเสมอย้านแต่บ่มีหมู่ไปหาน่ะเด้อ
บ่
เออ
เฮาอีหลีบ่
ก็อยู่หั่นตลอดล่ะ
ข่อยบ่ฮู้เด้
โอ้ย ที่แรกก็ว่าข้อยสิบ่ พักที่
บ่
มันเสียงดังโพด
เอาก็ธรรมดาหมอลำ
ยามเนาะมันบ่ธรรมดาว่ามันคนบ่หลายเนาะ ว่าเรา เฮ็ดงานตรงนี้
กับมันก็ยังไคกับวังเก่าอยู่หรอวะวังหมู่เก่า
โอ้ยอยู่ห่างก็แคบโพด
แม่นบ่
เออ
เนาะโอ
อยู่นี่มันก็สว่างส้ว่างเนาะ
ย
ที่กว้างขวางดี
ไปหาได้เนาะ
อยากเสียงดังเสียงลงไป
เจ้าบ่อีกอย่างเจ้าก็เป็นคนที่แบบบอกตรงเด้เจ้าก็เป็นคนโลกส่วนตัวเจ้าสูงอยู่เจ้าเป็นโลกส่วนตัวเจ้าเจ้าก็บ่
บ่ ส่วนมากข้อยเป็นคนมักหมู่เด้แต่ว่าข้อยมักอยู่ผู้เดียว
ส่วนมาก น่ะมันหมายความว่าจังไดไงเจ้าเป็นคนมักหมู่แต่มักอยู่ผู้เดียว คือแนวใด
ความหมายคือยาม โอ้ยสิบ่ได้อธิบายแนวใด
เอาไงบางคนคิดว่าเขาไปกับหมอลำสิมักเสียงดังๆมักม่วนๆจริงๆแล้วบ่แม่นเนาะ
บ่
เวลาเขาลงจากเนี่ยเขามักแบบ
เราอยากอยู่
อยู่
เงียบ
แม่นความ
แม่นบ่ล่ะ
อยากอยู่เงียบๆอีหลี
เออลางเที่ยมันก็เป็นมันก็มีบ้าง อยากอยู่เงียบๆบ้าง
แต่ จริงแล้วตัวตนที่แท้จริงคือแบบ
ข้อยเป็นคนมักม่วน
มักม่วนมักหมู่มักพวก
แม่นข้อยเป็นคนมัก
ไปหาได้เลย
ไปหาอะไรเลย ย้านแต่บ่มีคนไปหา
มึงเคยคิดว่าเจ้าองค์ในคนสิคิดว่าเจ้าองค์มีบ่
โอ๊ยบ่มีบ่
บ่มีดอกเนาะ
คนผู้นี้บ่มี
ไหนเนาะครับบัดนี้สร้าง อ๋อ เอาครับเอา
เข้าได้ทุกคน
บ่
เข้าได้ทุกคน เป็นเพื่อนทุกคน
แต่ส่วนมาก บ่ค่อยอัน อีหลีหรอ
บ่ค่อยได้เว้ากันเนาะต่างคนต่างยากเนาะ
บ่ค่อย แม่นในแห่งช่วงนี้ แม่นบ่
ออกงานแฮ่งแทบสิบ่ได้เว้า
แล้วอีกผู้หนึงบ่แฮงบ่ว่าเขาเจ้าแล้วย่างกายเจ้าตลอดเนาะนิสัยแบบ
แท บสิบ่ได้ถามกันเลยกว่า
ไอ้ไง อีกผู้หนึงนิสัยบ่ดีเนาะมักย่างกายมักหยังเจ้าตลอด
เออจัก
แบบบ่เคยหยังเจ้าจักเทื่อเนาะข่อยยอมรับเจ้าอยู่ข่อยเห็นอยู่แล้ว
แม่น
นางเป็นคนแบบนิสัยบ่ดีอีหลีเด้ คนเล่นสร้างแม่นบ่อีหลีโพดโพเด้
เลี้ยงแต่ช้าง
เออเออเออสิเว้าพื้นเว้านินทากันเด้
เอา เอา
สิเว้าพื้นนินหรือนินทากันนี่
ลืมปิดไมค์
ลืมปิดไมค์ลืมปิดไมค์
สิเว้าพื้นหรือนินทากันนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องอีหลีตลอดตอนหน้านี่ ที่เห็นน้องช้างมาวันแรกยังไงวันนี้ก็อย่างนั้นแหละมาลับหลังนี่นินทาแล้วนี่ได้ยินสองหูเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าวะ
เอาบ่ได้ยินท่า
ไอ้หยัง
เอาบ่ได้ยินท่า
เว้าพื้น
เว้าให้ได้ยินโลด
อ๋อบ่
ตายแล้ว สวัสดีครับคนเล่นช้างครับน้องไส้ครับผู้นี้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้หนึ่งครับคือกัน สิบอกสิย่องคนตลอดว่า มาจังไดมือแรกคู่มือนี่ยังคือเก่าดิ
เก่า
อีดีเนาะ
มันสิคือเก่าได้ยังไงบ่คือเก่า อ้วนกว่าเก่า
แต่ ไม่แต่หล่อขึ้นนะยอมรับหล่อขึ้น แต่ เอา
คือเก่านิสัยคือเก่า
เนาะอหลี ยืมเงินก็ได้คือเก่าได
ยืมเงินยืมเงินครับ
เออ บ่ บ่มีดอกบ่ต้องยืมแล้ว
<laughs> ไม่พบกับพอดีนานๆไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่ใหญ่เพิ่น
อ๋อ
บอกเล่าจะเจียเนาะ
ก็หูจักกันมาโดนแล้วนะแต่บ่เคยสัมภาษณ์พอดี
ต่างคนต่างยาก
ช้างขอบทวิเคราะห์นิดนึงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนมักมวน แต่มักอยู่ผู้เดียวหมายความว่าไง
มักม่วนแต่มักอยู่ผู้เดียว
มักหมู่มักพวกแต่ชอบอยู่คนเดียว
เขาเรียกชีวิตสันโดษ ชอบสันโดษคือบางครั้งบางทีเนี่ยการรักสนุกของเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปอยู่ในฝูงชนที่แบบเยอะๆไม่ต้องไปอยู่ในคนหมู่มาก
ว่าง
ชีวิตคือเปิดเพลงฟังคนเดียวแล้วก็อะไรประมาณนี้
ครับผม
อยู่กระท่อมน้อยหรือว่าอยู่กลางนาเนี่ยเปิดเพลงฟังเปิดวิทยุฟังคนเดียวก็สนุกอะไรประมาณนี้ชีวิตมักม่วนคือมักม่วนในรูปแบบว่าของความสันโดษ
อืม ครับ
ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นลักษณะนั้นเหมือนกันเอาจริงๆแล้วคือถ้าไม่ใช่งานหรือว่าไม่ใช่อะไรผมก็ชอบอยู่แบบนั้น
เห็นป่ะคือกัน
เพราะว่า เราเคยทำงานในรูปแบบว่าไม่ต้องการใช้เสียงแต่ว่าอยู่กับคนเดียวแต่พอได้ยินเสียงเพลงเสียงอะไรเราก็แบบชื่นใจพอได้ยินชื่นใจปุ๊บมีแรงทำงานเออมันก็สนุกนี่หว่า
ครับ ด้วยหน้าที่เราเนาะ
ด้วยหน้าที่ของเราแต่ว่าคือในการที่เราทำงานตรงนี้ทำงานกับคนหมู่มากด้วยเป็นงานสายบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือในงานตรงเนี้ยเขาก็ต้องแบบว่าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
อะไรประมาณนั้น
ไหนๆก็มาแล้ว ด้วยช้างนี่ก็ด้วยรับหน้าที่ผู้จัดการรถแห่ด้วยเนาะหน่วยสองเนาะก็ถ้าจะบอกว่า
ครับ ครับผม
อยู่กับวงอย่างเต็มร้อยก็ไม่น่าจะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
ถ้าว่าง
ถ้าว่างไป
ถ้าว่างไป
แต่ได้ยินข่าวว่าเต็มหมดเลยนะคิวอะใช่ไหม
เดือน
ซ้อมแพนเนี่ย
เดือนพฤศจิเริ่มเดือนพฤศจิเต็มหมดเลย
ปาด
แล้วก็ไปจะมีปลายเดือนตุลาอีกช่วงปลายเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิยาวเลยครับผม
ปาด
งั้นวงใหญ่
ปังปังดีซะเนาะ
โอ้สาธุ
ไม่ก็ด้วยบอสนั่นแหละเราต้อง
ใช่ครับผม
ก็คือบอสเรา ก็รับผิดชอบหลายเนาะ
แม่น
บอสแก
เราก็ต้อง อุ้ยปีนี้หนักนะ บอกเลย เอาถามตรงๆกันนะ สมมติเจ้าเห็นแค่ฉากแค่ส่วนหนึ่งจะว่าอลังการว่าปีนี้อะ
มาก อันนี้
บอกไว้เลยอะ
ฉากเนี่ยผมบอกตรงว่าผมเห็นเบิดแล้วแต่ว่าแค่ไม่ได้ติด
เนี่ย
ติดตัวประดับเฉยๆ ติดกากเพชรกระดับไอ้ติดกระดาษประดับเฉยๆ
ว้าวแล้ว
ติดกาวประดับ ก็เห็นแค่นั้นก็ว่าแล้วอ๋อ มันไม่ใช่แค่แบบ ฉากข้างๆทั่วไปแต่มันคือ
ครับผม
สูงสุดเวทีเลย
ปีนี้เพิ่ม7ชั้น นั่งร้านเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเป็น7
โอ้
ต้องให้กำลังใจที่เบื้องหลังที่คนไหว้เฮาหลีพอปีนี้เจ็ดสั้นครับ
เจสันอีหลี
แล้วบอกเลยว่าฉากปีนี้ถามว่ารับลมรับลมเลย ได้เลยแหละแต่หากเพื่อความสวยงามเนาะ อะไรที่มันไม่เหมือนใครสาวน้อยเรา มันอยู่แล้วจริง
เอา
แน่นอนครับแน่นอน
ๆแล้วก็อย่างที่พี่น้องเห็นแหละเพิ่มลิฟต์อันนี้ยอมรับว่าเวทีเราเพิ่ม
3 ตัว
ใช่เพิ่มลิฟต์จริงๆในฐานะ ถามช้างด้วยอ่ะที่มาปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ผมใช่ไหม
ครับ
มาอยู่ที่นี่
ปีที่ 4
วันที่ 20 กันยายนนี้3 ปีเต็ม
โอ้จำได้จำดี
วันที่ 20 กันยายนเดือนนี้3 ปีเต็ม
ว้าวไหมอ่ะว้าวไหมปีนี้ว้าวไหม
ว้าวมากว้าวมาก
เนาะ
ไอ้ก่อนหน้านั้นก็คือว้าวว้าวว้าวมาตลอดนะอันนี้มาเจอยิ่งว้าวกว่าเก่าอีก
ใช่ ครับผม
เรื่องจริง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
คือไม่อยากคุยมากไง
แมนถ้าเบิ่งเอาเนาะวันที่
ใช่วันที่ 23
มีรางวัลแจกครับมีรางวัล
เนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
วัว5 ตัว
กติกาเดิมครับผมในการซื้อบัตรนะครับเพจเดิมกติกาเดิมเบอร์บัญชีเดิมนะครับแล้วก็พี่น้องอยากได้รุ่นหลายๆก็เหมาเอา
มีรางวัลให้ครับ
รางวัล
มีวัว5 ตัว
พ่วน
มีจักรยานไฟฟ้า5
จักรยานไฟฟ้า
ตัวมีทอง
หาคัน
หาขั้นไม่หาตัว
<laughs> ก่อนที่ปิดฤดูกาลวันที่ 11น้องสาว ผัวป้าบ่ซื้อเพลง
วันที่ 11 จะถึงนี้นะครับผม 11 จะถึงนี้พรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้ครับ
ผัวป้ากับงามโลด
3 โมงเช้าของน้องชมพู่ครับ
หัวปลากับงามโลดนะครับผมน้องชมพู่ นะครับ แล้ว
แล้วหลังจากนั้น7 มื้อให้หลังได้สะวันที่
7 มือหลัง
18 อีก
18ฮักสาวเข้าเม
หักสาวข้าวแม่ครับ
ได้ยินข่าวว่าเราอันเขาแสดงนั่นมันบ่
แม่งครับ สายมิวสิกเสร็จเมื่อวานนี้ครับ
บ่
ใช่ครับ เนาะ
นี่ครับพี่น้องเขาก็ได้คุยตามไอ้ใหญ่ตามแบบว่า สมมาว่าควรเนาะเขาสิว่าอีหลีกับ3 มื้อก็คือสิบ่จบ ก็เพิ่นว่ามีโอกาสก็ไปเล่นกับเพิ่นได้บัดนี้ก็ฮู้แล้วบัดนี้ก็สิไปเล่นกับเพิ่นได้
ไปนี่
ไปดีข่อยก็อยู่แต่นี่เนาะข่อยบ่ได้เมื่อบ้านเลยหลี
โอ้ย
แล้วก็ช้างก็ยอมรับว่าเมื่อคืนนี้เขาสู้จริงมาเมื่อคืนนี้ประมาณตี ดึกอยู่นะ
ตี 3 กว่าเกือบตี
ควร
4
กว่าจะได้นอนก็ตี 5ซะ6 โมง
ครับผมใช่
เชียร์ที่รับปั่น
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เหมือนเดิมครับผม
บ่าวโทนคนเลี้ยงช้าง
ครับผม ครับผมฮะ
ตอนนี้คนติดตาม
คนติดตาม 77,000 กว่าๆแล้วครับผมพี่น้องนะครับ
เย้
ฝากพี่น้องช่องบอตุ้ยนะครับไปติดตามช่อง YouTube โคแรงสั่งเลยนะครับเด้อ
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็คือเฮาพยายามทำคลิปแล้วก็
ครับ
พยายามเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เห็นในการไม่ว่าจะเป็นในโดมใช่ครับผมบางครั้งบางทีในการที่เราถ่ายรูปแบบเดิมๆหรือว่าการถ่าย
เนาะ เท่าที่ให้ดูได้ ครับ
แบบพี่น้องกับคล้ายๆคอนเทนต์เดียวกันเนาะใช่ไหมแต่ว่าทำไมผมถึงไปเมื่อวานนี้ทำไมผมถึงกระโดดขึ้นรถแห่ไปถ่ายที่นู่นเพราะว่าทีมงานอาจารย์ชอช้างมิวสิก
ครับผม ครับ โอ้
นะครับใช้รถแห่หน่วย 2ของเรา
โอ้
ไปแทนรถของแกเอง
ต้องไปดูแล้วทั้งนั้น
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะไปดู
ครับผมต้องไปดูว่าคือเมื่อวานผมไปถ่ายคลิปมาแล้วทั้งไลฟ์สดด้วย
แม่นบอก บอก
ที่บุรีรัมย์ เมื่อวานนี้นะที่ไปที่ว่ากลับมาตี
ครับผมครับผม
3ผมไลฟ์สดอยู่สองช่วง
ครับผม
ช่วงเวลาประมาณครั้งละชั่วโมงไม่ต่ำกว่าชั่วโมง
ครับผม
นะครับสองคลิปนั้นคนยอดชมนะครับไปเบิ้งได้เลยครับผม
ไปดูได้ ไปเบิ้งได้อพี่น้องโทนคนเลี้ยงช้างเนาะ
นะครับแม่นครับผมแล้วก็รถแห่ของสาวน้อยนี่ดังแบบไหน
ครับ
นะครับ สามารถคือแบบว่าไปลงสนามใหญ่ๆกับเขาได้บ่นะครับ
ครับผม เอา
ซึ่งเมื่อวานนี่อาจารย์สร้างนะครับ
เป็นยังไง confirm เลย
confirm เลยคือ
สู้ได้
ไม่อายใคร
โอเค
ครับผม
พี่น้องคอย ปีนี้ ทั้งงานนั้นมีของลำแพนไหนเพิ่นจ้างลำแพนไหน
เอามา
ภูเวียง
นั่นแน
สงกราร
่อ่ะโอเคโอเค
โอ้ยปานไปดี ไกล
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับผมพอรู้แล้ว
มีซองเนาะ
โอเคผมพอรู้แล้ว
ระบุด้วยนะ
ระบุด้วยต
ต้องเป็นลำแพน้
องเป็นหน่วยสองใช่ไหม
แมน
รอเลยนะ
เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
จังไดกับพี่น้องบัดนี้กับผมก็ฝากติดตามอันบ่าวใหญ่นะพี่น้องเพิ่นก็ยังคือเก่าเหมือนเดิม
ครับผม
เก้าครับ
คนเล็กหัวใจโตเหมือนเดิมก็ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเพิ่นเจออย่างมาหลาย <laughs> เจอมาเยอะ
ไม่เยอะ
สุดท้าย
เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เจอมาเยอะด้วย
เก็บมาเยอะเมื่อวานนี้ก็เก็บมาเยอะ
จังไดอ้ายก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผมครับ
อีหลีจังไดก็น้องไส้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่า
ว่าบ่ค่อยได้คุยกันนักเทียต่างคนต่างยากครับ
แมน กะ
การออกงานไปบ่ได้คุยแทบบ่ได้เว้ากันเลย
บ้านนี้ก็ เข้าใจเพิ่นเด้อช่างเพิ่นเป็นผู้จัดการเพิ่นงานเพิ่นก็หลายช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ทิ่มได้ปาเพิ่นก็ฮักแพงเก่า
คัน เราก็ <coughs> ฝากผู้ซอยเบิ่งเนาะ
เนาะ
บอดก็ได้
ที่ผ่านมาก็หยอกๆซื่อดอกเพิ่นก็เป็นคนเหมือนเดิมเนาะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันวะ
คน
อันนี้ confirm จริงๆช้างพี่พูด
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
confirm จริงๆเห็นไหมพี่จะพูดทุกครั้ง อีหลี
ครับ
แล้วจะบอกให้รู้สึกภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง เคยได้เป็นคนที่แบบเป็นสะพานให้ช้างใหม่ๆช้างได้เป็นคนที่นำอะไรมาให้ช้างยังจำได้เลยวันนั้นครับ
ใช่ครับผม
ไลฟ์สดที่นี่500คะแนนครับผมจำได้เลยดีใจมาก
สุดยอด สุดยอดครับผม
เป็นคนดันๆช่วยจริงๆเราแค่เบื้องหลังเราไม่ได้อวดร่ำรวยแต่เราไม่มีอะไรแต่อยากช่วย
สิบ ครับ
อีต้นเพิ่นมาตอนนั้นเพิ่นมาแบบบอสเอ็ดยังเอ็ดเบิด
ได้ทุกอย่างเฮ็ดได้ทุกอย่าง
แมน
ลุยไฟ
ยกเว้นแค่ว่าหาบ่ว่าผมเนี่ยหาได้ทุกอย่างนอกจากพระอาทิตย์คันอยากได้เดือนก็สิให้พรแบบเดือนคันอยากได้ดาวก็สิให้ดาว
แต่ แมน นาน
ว้า
ว่าแล้ว
มีบ่ให้
ว่าแล้ว
แหม
ก็นึกว่าเขาอยากได้เดือนกับดาวไปดมกาว 3K พะนะ
เออบ่แม่น
ไปโดนมันก็ได้นะท่าอยู่นั่นแหละ
โอ้เมาเก่ายังมาวันเมาอีหลี
บ่ไหวนี่ตอนนี้ไอ้ก็อยู่เบื้องหลังหลังนี้หลังได้เวทีเลยทาสีคนเดียวบองๆคือฉากให้ป๋าให้ทีมงานเขาส่วนสีผมขอรับผิดชอบ
แม่นครับผม
เนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมมาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปไหนบอกไหมครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมวันที่ 18นะครับ3 โมงเช้า
นี่